แม่ติรกานะ เขาได้อยู่กับสิ่งที่เขาปรารถนามาตลอดชีวิตแล้วล่ะลูก เขาตกอยู่กับมนต์เสน่ห์ของวังแสงสูรย์ จนกระทั่งปล่อยให้มันอยู่เหนือสิ่งอื่นใด ไอ้ความอยากมีอยากได้เนี่ย มันไม่ได้ให้คุณกับใครเลย
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณต้อย
แล้วหล่อนล่ะ ไม่มีวังแสงสูรย์ซะแล้วเนี่ย หล่อนยังอยากจะแต่งงานกับเจ้าต้องอยู่ไหม
เด็กบ้านนอกอย่างดิฉัน ไม่เคยคิดที่จะครอบครองวังแสงสูรย์เลยค่ะ ส่วนเรื่องแต่งงาน หม่อมคงต้องไปถามคุณต้องเธอเอาเองค่ะ
จะเป็นเด็กบ้านนอก หรือว่าเด็กจากที่ไหนเนี่ย มันไม่สำคัญหรอกครับ มันสำคัญที่ผมรักเขา และเขาก็รักผม
เอาละ เรื่องนั้นนะ ก็คงจะต้องไปพูดกันเองนะ แต่ฉันขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าฉันอยากจะอุ้มเหลนเต็มทีละ
<laughs>
<laughs>
ต้อยก็ อยากเล่นกับหลาน เร็วๆพี่ต้อง
โอ้
เหรอ
เอาไปไปพักกันลูกไป
คุณให้หม่อมย่าถามผมว่า ผมอยากแต่งงานกับคุณหรือเปล่า คุณล่ะครับคุณรถ อยากแต่งกับผมไหม
ไม่รู้สิคะ ถ้าเราจะแต่งงานกับใคร รถก็ต้องดูก่อนนะคะ ว่าเขารักรถหรือเปล่า แล้ว รถก็รักเขาไหม
แต่ก่อนเนี่ย ผมเคยอยู่แต่กับความงามภายนอก แต่พอผมได้มาเจอคุณ คุณทำให้ผมได้รู้จักกับบางอย่าง ที่มีค่ามากกว่า
อะไรคะ
ความงามในจิตใจของคุณไงครับคุณรถ ที่มีคุณค่ามากกว่า ความงามภายนอกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน แต่ความงามในจิตใจของคนเรา มันเป็นสิ่งที่จะอยู่กับเราตลอดไป คุณรถครับ ผม รักคุณนะคุณรถ ผมรักคุณครับ แล้ว แต่งงานกับผมนะ แต่งงานกัน นะครับ ยิ้มอะไรอ่ะ
เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตามจะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม